สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bangkok A Stray Dog นะครับผมเป็น demo นะฮะ <laughs> เป็นเกมเรื่องจริงที่แต่งขึ้นนะฮะ เรื่องแต่งขึ้นจากเรื่องจริงนะฮะไม่ <laughs> ไอเลโก้ เป็นเรื่องที่ประเทศไทยนะครับผม มีคนให้ผมเล่นนะฮะผมก็เลย ลองเล่นดูนะ นางบอกอยากให้เล่นดู เราน่าจะได้รับบทเป็น คนรวยนะฮะ ที่ไม่มีบ้าน สอนควบคุมเดี๋ยวใช้จอยได้ด้วยเหรอมันไม่เห็นใช้ได้เลยอ๋อผมไม่ได้กด <laughs> โอเค ดูสิให้เราสำรวจดู เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา ฝัน ร้ายจังเลยเมื่อคืนนี้ฉันฝันร้ายฉันฝันว่าฉันโดดตึก ใครมาเคาะประตูนี่ฉันกำลังโม้อยู่ สวัสดีครับรอแป๊บนึง อ๋อพ่อคุณกว่าจะมามัวทำอะไรอยู่ฮะ มันคือใครอ่ะขอโทษครับผมเมื่อกี้ผมหลับอยู่ แก่มากเจ้าของหอนะครับ เธอใช่ไอคนที่เป็นคนไร้บ้านปะเนี่ย อ๋อครับ จะอยู่นี่อีกนานไหมอ๋อจะอยู่นี่ <laughs> จะอยู่นี่อีกนานแค่ไหน ผมคิดว่า มันมีผู้หญิงต่างชาติคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากจะสัมภาษณ์เธอน่ะเขาบอกว่าจะมาที่นี่อีกทีหนึ่งคือ2 อาทิตย์หน้าเลยเธอแอดเขาแล้วไปคุยกับเขาเองเอ๊ะผู้หญิงต่างชาติเหรอครับ เขาบอกเขาเคยเจอเธอตอนที่เธออยู่บนถนนน่ะ อะไรตอนนี้เรารวยแล้วเหรอ โอ้ครับผมสีน้ำตาลหรือเปล่าครับ จะรู้ได้ไงคุยกันในโทรศัพท์นะโว้ย อุ๊ยนี่ฉันมีธุระต้องทำอีกเยอะเลยวันนี้เนี่ย จะแอดไหมเนี่ย ID เขาครับได้ครับแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้คือกดอะไรเอ่ยจะรู้เหรอ อ๋อ ยูทรี แอด Facebook เหรอ <laughs> แอดใครกะ และนี่ก็คือต้องเอากระดาษสักแผ่น มาจดโอเค กระดาษอยู่บนโต๊ะนะครับผมไปเอากระดาษมาก่อนเนี่ยทำไมมันเดินยากเลย โอ้ยฉีกมันทำไมล่ะมาแล้วครับ ID เขาคือโอเคตามนี้ให้เราพิมพ์ด้วย <laughs> at h ให้พิมพ์ทำไมจุด A ใหญ่ใช่ไหม A Y Y เล็ก แล้วก็ A เล็ก ตามนี้ Let's go เขียนเสร็จแล้วครับ อ้าว ไปแล้วเหรอ ไปซะแล้ว <laughs> ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเรา แต่ว่าเรา ค่อยบอกมารีเรื่องนี้ละกัน มารีเขามีสมาร์ทโฟนนี่นา มารีคือใคร งั้นแปลว่าเราจะต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกสักระยะหนึ่งสินะ เอาเราจะไปไหนอะยังรู้สึกเพลียๆอยู่เลย ไปนอนต่อดีกว่า รู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย ได้กลับมานอนบนเตียงอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ ไปนอน ได้เวลานอน sleep sleep หลับ ทำไมเราแก่จังเลยอะ และเราก็ได้หลับไปวันที่ 8 ธันวานะครับ 2561 ณ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย เหมือนเล่นเกม Stardew เลย อุ้ยแต่ภาพสวยนะ ชอบแบบนี้มาก 2 มิติ เป็นเกมเนื้อเรื่องที่ ทำมาจากชีวิตจริง นี่ อ๋อต้องพูดแบบภาษาอังกฤษปะเนี่ย โอ้โหแต่เป็นคนญี่ปุ่นนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะฮิรายะ <laughs> คิดว่าจะอยู่แถวนี้นี่นา ลองเดินไปดูสิ ฮัลโหลเฮียยะนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ฮัลโหล เฮียยะค่ะ จากเฮียยะ Channel และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ประเทศไทยอีกครั้งแล้วนะคะ วู้ฮู้เป็นอะไรที่ จะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ทุกคนมากเลย มากๆเลยนะคะ คือเราต้องเป็น โอเค ไกด์พาเที่ยวแล้ว คือเมื่อ 5 เดือนก่อนอะเราได้ทำคลิปได้สัมภาษณ์คุณน้าคนไร้บ้าน คนหนึ่งที่ประเทศไทยนี่แหละ ชื่อของเขาก็คือน้าบุญ และก็ เขาบอกว่าเขาพลัดหลงกันกับครอบครัวเขา เขาติดต่อไม่ได้เลย โอ้ my god ไปไหนต่อทีนี้ อ๋อ คือตอนนี้น้าเขาอะนะ ได้เจอกับครอบครัวเขาแล้ว เย้ และคือน้าเขาไม่ได้เจอกับครอบครัวเขามาตั้ง 10 ปี และนั่นทำให้เราได้มีไอเดียอยากทำคลิป part ต่อ นั่นก็คือคลิปนี้นี่เอง ตึกนี้ใช่ไหมนะ อันนี้คือเปิดคลิปคุยคนเดียวแล้ว <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> จบไม่เพียงเท่านี้อ๋อไม่ใช่ เราจะถามเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของน้าแกเลย ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาเป็นคนไร้บ้าน จนกระทั่งเขาได้เจอกับครอบครัวเขาอีกครั้ง คลิปนี้อาจจะยาวมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะยาวแค่ไหน และคลิปนี้ก็จะเต็มไปด้วยโฆษณานะคะ เราสัญญาว่าจะเอาเงินที่ได้จากคลิปนี้ไปบริจาคให้กับมูลนิธิคนไร้บ้านให้หมดเลยค่ะ โกหกเนี่ย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เราไปดูอพาร์ตเมนต์เขากันเลยค่ะ เราจะลากเสียงทำไมคะไม่ชินนะและที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ที่นะเขาพักอยู่นะคะ งั้นเราขออนุญาตติดต่อเขานะเขานะอะไรล่ะนะเขาและเดี๋ยวจะกลับมานะคะ ติดต่อน้าไปโทรไป น้าโทรมารับหน่อย ดู เอาโทรไม่ติดหันหน้ามามองเราหมายความว่าไง อ๋อมาแล้ว อุ้ย ใครอ่ะ คุณคือคุณน้ามาลีใช่ไหมคะเพื่อนของน้าบุญใช่ไหม โหหน้านี้เหี่ยวมาเลย yes yes เอาแล้วไงภาษาอังกฤษใส่ตูอีกแล้วโอ้สวัสดีค่ะหนูคิรยานะคะหนูเป็นบล็อกเกอร์ที่คุยกับน้าทางโทรศัพท์นะคะ พูดไม่เป็นนะ <laughs> น้าบุญแกเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ คุยคนเดียวแล้วหนึ่ง ตูจำได้ว่าเขาบอกน้องเขาแล้วว่าตูไม่เก่งภาษาอังกฤษ Yes <laughs> Yes ตื่นขึ้นมาตามขึ้นมา แล้วจะสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษแล้วจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อคุณน้าเป็นภรรยาน้าบุญหรือเปล่าคะ ฮะ ภรรยาค่ะเป็นภรรยาของน้าบุญหรือเปล่าคะ อ๋อ ภรรยา แบบว่า ชายหญิงอยู่ด้วยกันประมาณเนี้ยน่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะดูจากทรงละอ๋อไม่บุญ โนภรรยา <laughs> บุญ <laughs> ภรรยาบุญ บุญโนภรรยา อ๋อหนูคิดว่าหนูเข้าใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นเสียใจด้วยนะคะเอา ไปเรื่อยเลยทีนี้ sorry I แบบ บอกอยู่แล้ว I ไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> you ไปถามไอ้บุญมันนะเดี๋ยวมันบอก you เอง โอ้โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าเราดูภาษาอังกฤษนะคะเนี่ยอุ้ยใครเดินมา บุญเปิดประตูหน่อย ฝรั่งมันมาแล้ว มาคุยอังกฤษให้หน่อย <laughs> ไอ้บุญโอ้ย อ้าว โอ้ยสวัสดีนี่แกกำลังขี้อยู่หรือไงฮะรอเป็นชาติแล้วเนี่ย ยิ้มอะไรมึง <laughs> โทษทีโทษทีนี่แกชอบพูดอะไรเว่อร์เวอร์เหมือนเคยเลยนะฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีโอ้ก็คุณน้าดูสดชื่นขึ้นมากเลยนะคะน้าเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้โอ้ โอ้แล้วแค่นั้นอะตอนนี้ก็ จะพูดยังไงดีในภาษาไทยเขาพูดว่าตื้นตันนะตื้นตัน <laughs> ตื้นตันแบบมันพูดอะไรไม่ออกเลยประมาณ หนูโอ้ งั้นเหรอคะอ๋อเดี๋ยวเดินเล่นอยู่ข้างล่างนะได้ โอเคน่าจะหนีและชิ่งนะภาษาอังกฤษนี่ไม่คล่องเลย ขอบคุณค่ะ คุณน้า เดินไปโดยไร้เยื่อใย เข้ามาก่อนสิ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ แล้วหนูเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม สบายดีค่ะหนูดีใจมากดีใจมากๆเลยที่ได้เจอคุณน้าอีกครั้งน่ะ ตอนหนูได้ยินข่าวนี่หนูแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลย จริงหนู น้าเองก็ไม่อยากเชื่อเลยเหมือนกันเอาทำตัวตามสบายเลยนะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะนี่ก็ขอบคุณเก่งเหลือเกินตั้งแต่เดินเข้ามานี่ขอบคุณทุกคนเลยเนี่ย หนูวางกระเป๋าตรงนี้ได้ไหมคะ เอาเลย วางเลย เรียบร้อย เอาเงินมาหรือเปล่าหน้าลุงมันดูโทรมๆหนูหิวข้าวสินะหนูคงหิวน้ำสินะเดี๋ยวน้าไปหาอะไรมาให้ดื่มโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยค่ะงั้นหนูขอตั้ง กล้องรอนะคะเอาละตั้งกล้องละเราจะทำอะไรเนี่ยสัมภาษณ์คุณน้าในค่ำคืนนี้เอาละนั่งเราต้องเดินไปเอาน้ำสินะก็ว่าอยู่ทำไม <laughs> กินน้ำอะไรดีตู้เย็นเปิดคุณเปิดตู้เย็นนะคะมีชากับน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งน้ำชามาก่อนชาเย็นชาเย็นหนูน่าชอบกินชาเย็นหรือเปล่าของไทยเลยนะ ชาตาแมวอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อ๋อเราต้องต้องการเครื่องดื่มน้ำแข็งและแก้วสินะเอา เราต้องเอาแก้วก่อน อ๋อคุณได้รับแก้วแล้วน้ำแข็งด้วยจะบอกนะว่าต้อง mix and match โอ้นะขอโทษนะห้องน้ำมันจะเล็กๆไปหน่อยแล้วก็มานั่งคุยกันบนเสื่อด้วย อันนี้เสื่อแล้วเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูสบายมากไม่ต้องห่วงนะคะ อ๋อมาลองกินชาไทยดูไหมเดี๋ยวน้าเทให้เทก่อนใส่น้ำแข็งก่อนสิใส่น้ำแข็งก่อนจากนั้นก็ ขอบคุณค่ะอุ้ย อร่อยไหมชาไทย ว้าวอร่อยเลย <laughs> อร่อยเลยนะคะหนูเคยกินชาไทยนะคะที่บ้านเกิดของหนูแต่อันนี้โดนใจหนูสุดเลยอร่อยใช่ไหมล่ะมันเป็นชาไทยที่น้าทำเองจากมือ <laughs> ชั่วร้ายมากโอเคงั้นหนูขอเริ่มสัมภาษณ์เลยได้ไหมคะได้เลยโอเค ตอนที่เราเจอกันครั้งแรกนะยังนั่งอยู่บนถนนอยู่เลย ตอนนี้นะช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วบนแบบความรู้สึกอะไรอย่างนี้ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายรู้สึกดีมากเลยหนูแบบสุดยอดไปเลย ดีใจด้วยนะคะหนูรู้สึกดีมากๆเลยที่เห็นน้ายิ้มกว้างขนาดนี้ได้น้ายิ้มกว้างขนาดนี้โอเคเราเข้าคำถามแรกเลยนะคะ ที่จริงหนูเคยถามน้าไปแล้วแต่ว่าน้าช่วยบอกได้ไหมคะว่าเป็นคนไร้บ้านนี่มันรู้สึกยังไงอ๋อได้แล้ว มันลำบากมากๆเลยมันลำบาก <laughs> มันลำบากมากเลยหนูไม่เอาขออีกรอบมันลำบากมากเลยนะมันลำบากมากเลยหนูมันลำบากมากเลยหนูมันรู้สึกมีตัวตนหน้าแบบเศร้าๆเรามองเห็นเขาเดินผ่านไปผ่านมาแต่ทำไมก็ไม่รู้มันกลายเป็นความรู้สึกเหมือนเขากำลังเดินเหยียบเราไปเลยเหมือนเราไม่มีตัวตน จะหานอนก็ลำบากถึงหาได้พอนอนหลับก็ฝันร้ายอีก ฝันร้ายที่ว่าคือการฝันอดีตที่เรามีความสุขนะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนสิ่งนั้นมันจะไม่กลับมาอีกแล้วเราจะไม่เจอความสุขนั้นอีกแล้วแต่ชีวิตนั้นมันก็กลับมาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้น้าได้เจอกับครอบครัวน้าแล้ว ใช่จ้ะใช่มันจบลงแล้ว หนูขอโทษนะคะถ้าคำถามหนูมันทำให้น้าย้อนไปหาความทรงจำที่ไม่ดีขอโทษนะคะไม่เป็นไรหรอกหนูน้าสบายมาก จะว่าไปแล้วจริงๆมีเรื่องหนึ่งที่หนูสงสัยมานานมากแล้วนะคะอะไรหรอทำไมน้าพูดอังกฤษเก่งจังอ๋อก็เป็นเรื่องของสมัยอดีตอ๋อสมัยอดีตก่อนไม่มีบ้านน่ะน้าก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละโอ้ อ๋อซึ่งชีวิตนั้นก็กำลังจะกลับมาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวน้าก็จะได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเหมือนสมัยก่อนแล้วใช่ไหมคะฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ขำไม่ได้เรื่องเลยใช่จ้ะขอบคุณหนูมากเลยนะที่เป็นห่วงหนูเป็นคนมีเมตตามากๆเลยโอ้ขอบคุณนะคะพูดขอบคุณอีกแล้วขอบคุณเก่ง โอเคถ้างั้นหนูคิดว่านะน่าจะถึงเวลาที่หนูจะถามคำถามนี้แล้ว คุณน้าช่วยบอกได้ไหมคะว่าปาฏิหาริย์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและก็ คุณน้ามาลีเขาเหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับหนูเกี่ยวกับสร้อยคอที่น้าใส่นะคะมันคืออะไรเหรอคะอ๋อ สร้อยคอเนี่ยนะ อันนี้น่ะเหรอใช่ค่ะ ได้เลยเดี๋ยวน้าจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ได้ฟังแต่มันยาวมากเลยนะ ไม่เอาใหม่ได้เลยเดี๋ยวน้าจะเล่าให้ฟังยาวมากเลยนะหนูยังอยากฟังอยู่หรือเปล่า นั่นเป็นเหตุผลที่หนูมาที่นี่เลยค่ะเล่ามาเลยค่ะโอ้มีคนอยากฟังเรื่องของเราเรื่องราวยาวๆแบบนี้ทำให้เรานึกถึงเรื่องเก่าๆเรื่องหนึ่งเลยนะ ไม่คิดเลยนะว่าโอเค ถ้างั้นน้าขอเริ่มจากเรื่องจาก ย้อนไปอดีตกาล วันที่ 13 มิถุนา 2560 ตี 5:21 เขตคืออะไรสาทรกรุงเทพมหานคร ตอนนี้เราชื่อบุญ ใช่แล้วบุญที่หมายถึงทำบุญอะไรพวกนี้แหละและเราเป็นคนไร้บ้านเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเราควรจะโทษใครดีเดี๋ยวมันมีความผิดของใครด้วยเหรอโทษสังคมดีไหมหรือโทษรัฐบาลดีหรือโทษฐานะสังคมของเราดี หรือว่าเราควรโทษตัวเองกันนะ เราทำให้ทุกๆอย่างมันพังลงหรือเปล่า จุดไหนในชีวิตของเรากันแน่ที่ทำให้มาอยู่ตรงนี้ตอนที่หนึ่งรองเท้าข้างเดียว เอาวะบุญเปิดสมุดของเราอ่านหนังสือนะครับบอได้บอได้ไปแต่ไปบอได้คืออะไรวะบอได้ไปไปไปบอได้ โอ้เพื่ออ่านหนังสือนะครับก็กดนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเหรออุ้ยใครอ่ะมีแก๊งเหรอสังคมฝันร้ายเหรอเขาชื่อก้านะครับ เราไม่รู้สิเราจำไม่ได้ว่าฝันว่าอะไรนี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน นายก็ฝันร้ายเหรอ ใช่คิดว่านะ นี่ ว่า อะไรเล่าจะบอกรักกันหรือไง <laughs> บอกรักกันหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้เลยเราแค่แบบคือมัน10 กว่าปีแล้วนะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้คำตอบเลยเดี๋ยวบอกรักเหรอ เฮ้ยเราเข้าใจนะ สมมุติว่าเรามีเงินพอไม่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  เดี๋ยวใจเย็นก่อนเราว่าแกไม่ควรทำร้ายตัวเองอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นหยุดคิดเถอะแต่เราบอกให้หยุดคิดไง แกนอนซะวันนี้แกต้องทำมาหากินพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่นะก็ถูกของนายเดี๋ยวก็จะไปนอนต่อแล้วเหมือนกันนายจะไปแล้วเหรอ พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเหมือนกันโอเค ถ้างั้นเจอกันแล้วก็ไม่ต้องคิดมากล่ะ ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อน เพื่อนขโมยรองเท้าไป โอ้โห เนื้อเรื่องนี้มันเข้มข้นมาก นี่แค่ demo เนี่ย demo หรือว่าเล่นจบเกม